แป๊บนึงนะ ได้อยู่ สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ไหนแล้วคุณตั๊ก
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เราอยู่กันบนรถนะคะ
รถไฟนะคะ
ไฟ
เรากำลังจะไปที่ไหนคะ
เราจะไปกันที่ Sky Garden ค่ะ วันนี้จะพาครูตั๊กไป ดูสวนนะคะ บนตึก
สวนลอยฟ้าค่ะ
สวนลอยฟ้าสวนอยู่บนตึกนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันค่ะ
ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกด subscribe นะคะ
เอฟซีครูตั๊ก
กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะ คะ
The next station is Saint James's Park.
ครูตั๊กทำไม พูดแล้วไม่มอง กล้องล่ะ ครูตั๊กมองอะไร
มองผู้ชายค่ะ
Next station is Cannon Street. Change for National Rail Services.
Monument นะคะ สถานี Monument ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเอ่อ อนุสรณ์สถานนะคะที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเอ่อเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ในกรุงลอนดอนนะคะ ในปี หนึ่งหกหกหก นะคะท่านผู้ชมค่ะทางนี้ค่ะ แต่ว่า Monument เนี่ยสร้างเห็นไหม Fire of London นี่ หนึ่งหกหกหก แต่ว่านี่สร้างในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สมัยก่อนเนี่ยไฟไหม้บึมบัมทั่วลอนดอนเลยนะคะ เป็นทะเลเพลิงไปเลยแม่เอ้ย เดินไปทางนู้นแม่เอ๋ย <coughs> เดี๋ยวเราจะไป Sky Garden กันแต่ว่า แม่ส่องหอยหนูทำไมแม่ แม่ส่องหอยหนูหรอ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เราจองไว้ตอนเที่ยงนะคะ แต่ก็โอเคห้านาทีใช่ปะ โทรศัพท์ นั่นแหละ Sky Garden Yeah, up there.
Oh, we have to go that way.
So เห็นไหมว่ามันเหมือนโอ telephone ไม่ขอแต่ว่า อันเนี้ย เขาได้ได้รังได้ฉายาว่าเป็นตึกที่ขี้เหร่ที่สุดในลอนดอนนะพี่ตั๊ก นี่นะคะ Sky Garden อยู่บนตึกนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เหมือนโทรศัพท์เก่าๆนะคะ เดี๋ยวเราข้ามถนนไป โทรศัพท์รุ่นโบราณขว้างหัวหมาแตกอะ่ะ ใครเคยได้ใช้บ้าง เอฟ ซี เอฟ ซี มีอายุอะเนี่ย คงจะรู้จักโทรศัพท์โบราณโบราณนะคะ ตึกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตึกของลอนดอนที่ได้ฉายาเป็นตึกที่ขี้เหร่ที่สุดนะคะ ในกรุงลอนดอน อ่ะแม่ข้ามถนนแม่
เราต้องขึ้นตรงไหน You want my phone because
กระเทย กระเทย ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันล่ะคะกระเทยค่ะ Sky Garden ค่ะ พี่ตา รู้สึกยังไงคะ ตอนนี้
ตื่นเต้น
เขามีตรวจนะคะ เหมือน airport เลย
เหมือน airport เหมือนไปยื่นวีซ่าที่สถานทูต
เราจะขึ้นไปที่ ชั้นอะไรชั้นสามห้านะคะ ของตึก เดี๋ยวไปดูกัน จึ้งมากไหมแม่ สวยมากวิว เห็นไหมพี่ตั๊กหนูบอกแล้วว่ามันจะมีแค่ถ่ายมันจะเน้นถ่ายรูปแล้วก็มีกาแฟตรงนี้แม่เอ๋ย แม่เอ๋ยคุณครูตักยั่วเยมากแม่ พี่ตั๊กคำว่าหีมาจากอะไร รู้ยัง <laughs> ไหนแม่ อูนี่
ต้องให้คนถ่ายอ่ะ
สุ่มพุ่ม สุ่มพุ่มทุ่มไม้แม่เอ๋ย นี่แม่
This way.
สวยมากแม่ สุ่มพุ่มทุ่มไม้ ยังไงบ้างสวยไหมคะโอ้ยสวยมากเลยเจ้แม่เอ๋ยสวยสวยแม่เอ๋ยแม่เอ๋ยนี่ที่นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ คือแบบว่าฟรีด้วยจองได้ในเว็บไซต์ แล้วไม่ต้องเสียตังค์หรือว่าจะซื้อดงซื้อดื่มคือบรรยากาศคือแบบว่าถ่ายเราให้เห็นเดอะชาร์ตได้เลยเนี่ยตึกโรงแรมแชงกรีล่าสวยเนาะสะพานทาวเวอร์ Tower Bridge นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วสถานที่ทำงานของ เอ่อ mayor ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะพี่ตั๊ก mayor ผู้ว่า เออ ผู้ว่า ผู้ว่าลอนดอนใช่ แม่เอ๋ยสวยมากจึ้งมากวันนี้ดีใจที่พา แม่หญิงตั๊กฟักเม็ด
ผักสด
แม่หญิงตั๊กฟักสดวัดเชียบวชบวงพวงกระบองไฟ
สวย
หนูบอกแล้วแล้ววันนี้อากาศดีด้วยเนาะแม่เนาะวันนี้อากาศดีด้วยแม่เอ๋ยท่านผู้ชมค่ะดูสิคะนี่ตึกเดอะชาร์ขึ้นไปจะต้องเสียตังค์แต่ว่าที่เนี่ยไม่เสียตังค์แล้วใครเป็นคนชอบพวกดอกไม้ต้นไม้นะคะท่านผู้ชมป่าหิมพานต์สุขุมต้นไม้ตรงนี้เลยค่ะ จบครบจบที่ Sky Garden นะคะตึกนี้เลยเป็นลักษณะรูปทรงเหมือนโทรศัพท์รุ่นโบราณขว้างหัวหมาแตกชั้น สามสิบห้า ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปังปุริเย่เปปุยยังค่ะไปค่ะ แม่เอ๋ยแม่ ขอเดินแบบคู่กัน
มาค่ะ
อ่ะโทนี่ thank you แต่หนูถ่ายให้พี่ตั๊กมองมุม นี่นะคะท่านผู้ชม ต้นมงต้นไม้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะ อ่ะ เนาะดูดิดอกมงดอกไม้วิวแบบว่าเลิศค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Sky Garden นะคะเพื่อนๆค่ะคือมาที่นี่เนี่ยเน้นถ่ายรูปนะคะ จริงๆแล้ว เพราะว่าอาหารสำหรับดิฉันก็เฉยๆนะคะ เพราะว่าเคยมาแล้ว แต่ว่าวันนี้มาพาครูตั๊กกันนะคะ แล้วก็สามีนะ โอ้โห นะคะ หวานฉ่ำมากเทปนี้นะคะ ความรักของครูตั๊กและสามี แต่ว่าเนาะต้นไม้พวกนี้ก็เป็นต้นไม้เมืองร้อนอะเนาะตั๊กเนาะ
ค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
อันนี้อยู่ชั้นที่สามสิบห้านะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นซุ้มไว้คือแบบว่าขึ้นมาทีหูอื้อมากคุณผู้ชม
หูอื้อใช่ไหมคะ
หูอื้อมากแม่ เราดูเหมือนกะหรี่ไหมแม่
ไม่เหมือนค่ะลูก
อุ้ยดูนี่
แค่เหมือนนักศึกษาขายหีค่ะ
ดูมามหามหาวิหารเซนต์พอลเซนต์พอลค่ะ
เหมือนนักศึกษาขายหีค่ะ
จริงเหรอแม่
ผู้ชายแอบมองอยู่นะคะ
ได้อยู่ได้ มารุโกะได้แม่
มารุโกะใช่ไหมคะ
เห็นอะไรบ้างครูตา เห็นมหาวิหารเซนต์พอลไหม ใช่เซนต์พอล แล้วก็ สวยเนาะ
สวยมากค่ะ
เดี๋ยวหนูนะ
All glasses off.
แป๊บนึงนะ ได้
สวยมาก นี่นะคะ
เห็นอะไรบ้างครูตั๊ก เห็นมหาวิหารเซนต์พอลไหม เซนต์พอล แล้วก็ สวยเนาะ
สวยมากค่ะ สวยมาก
สวยมากนะแม่เนาะ อ่ะพี่ตั๊กเดี๋ยวหนูถ่ายให้พี่ตั๊กยืน
ชอบคุณพ่อจัง
ไหนคะเจ้าคุณพ่อหล่อมากโอ้
นอนแล้ว
สวยเนาะวิวเวิลด์เนี่ย
มาก
คือเห็นตึกรามบ้านช่อง ผู้ชายมองแม่เอ๋ยผู้ชายมอง ครูตั๊กขอท่าเต้นสวยๆยั่วๆ <laughs> อะไรนะ
ตอบโจทย์มาก เขาเรียกว่าอะไรลอนดอนบริดจ์
นี่ อ๋ออันอันไหนไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่า Tower Bridge เรานั่นคือหอคอยแห่งลอนดอน Tower of London
อันนั้นคือ Tower
Tower Bridge Tower Bridge สร้างในสมัยสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียเป็นสะพานที่เปิดปิดได้นะพี่ตั๊ก
อ๋อ อันนี้คือ Tower Bridge
ใช่ Tower Bridge เอ่อ London Bridge นี่คือเป็นสะพานธรรมดาหยีแตดเลยแหละ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้คือหอคอยแห่งลอนดอนพี่ตั๊ก แม่เอ๋ยครูตั๊ก วันนี้จึ้งไหมแม่
วันนี้ไม่เคยจึ้งค่ะก็จะจึ้งหมายถึงไม่จึ้งค่ะ
แม่ส่องมาหันหน้ามาหน่อย จะรีวิวหอยแม่หน่อย
<laughs> หอยแม่ไม่เป็นกีบค่ะ เพราะคุณแม่
คุณแม่ผ่าคุณแม่ผ่าหมอไหนคะ
ผ่าตัด หมอเทพเท่านั้นค่ะ
หมอเทพเทพนมพรหมสีหน้าสอดสร้อยมารา
ตลาด ความตลาดล่างต้องให้แม่ตักนะคะ
Canary Wharf นะคะ ไปทางด้าน Docklands นะท่านผู้ชมค่ะ Docklands นี่ พวกแบงค์ใหญ่ๆนะคะทำงานอยู่ที่นี่ ครูตั๊ก ปาปาขา
โอ้โห หีเต็มกล้อง
ในในร้องในร้องเพลงปากปาขาสิ วันนี้ป้ามา
ป้าป้าขาช่วยออฟหนูหน่อย ห้าสิบปอนด์ต่อวันประหยัด
<laughs> แม่แม่แม่ห้าบาทพอแม่
ห้าบาท แถมบุหรี่
<laughs>
โรยด้วยค่ะ
แม่บาโมโลแพงไปสายฝนแม่ แม่ <laughs> ตังบุหรี่ สายฝนมวนหนึ่ง
โอ๊ยนี่ไง
บุหรี่ตาแมวดีกว่ายาเส้นน่ะ
ตรงนี้ได้นะ
สวยเนาะ
ใช่สวยมาก ดูตรงข้ามออกมาจากฝรั่งเศส
เราออกไปข้างนอกไหมสาสามีไปไหนแม่
ไปข้างนอกนี่คือไปออก
ไม่ไม่ออกออกไปถ่ายข้างนอกไงพี่ตั๊กข้างนอกวิวสวยนะ
ออกได้
ไหนสามีพี่ตั๊กไปไหนละ วันนี้อากาศดีมากแม่เอ๋ย
นี่แดด
แม่เอ๋ยแดดดีมากดูนี่เรือเรือเนี่ยขึ้นได้ด้วยนะ
ตอนที่ฉันมาคราวที่แล้วแดดอากาศดีไหม
ก็ครั้งที่เราพี่ตั๊กมาก็มันหน้าร้อนนะหนูว่า
มองกล้องหน่อยครับคนสวย
ยิ้มค่ะยิ้ม ขอโพสท่าสวยๆพี่ตั๊ก
โอ้โหฉันสวยมากมุมนี้เธอมา
เนาะ
มาตรงนี้เดี๋ยวพี่ อ๋อมันเป็นพูดมาเลยอะไรก็ได้ นี่นะคะ ต้องมา
อ่าทำแบบนี้ด้วยทำมือ มือวาดออกไป หมุนแม่หมุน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  แม่เอ๋ยขอเดินขอท่าหมุนด้วยพี่ตา เดินมา
She wants a video.
โอเคเดินมาท่าหมุนนางแบบ นางแบบตัก
อ๋อหมุนแล้วเป็นวิดีโอ
หมุนเอาเอาขอนางแบบอ่ะเดินเดินมาหาหนูนี่ เดินมานะหนึ่ง อ่ะเดินแล้วก็หมุนหมุนจ้ะแม่หมุน หมุนแล้วก็เดินเข้ามา
อ๋อเข้ามา ซูมอีซีหรอ
เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วนะ จึ้งไหมแม่
จึงมากลูก
ดูต้นมงต้นไม้สิคะ สวนลอยฟ้าใช่ไหม Sky Garden แปลเป็นไทย
ถ่ายติ่งผู้ชายด้วยหน่อย เอฟ ซี จะได้ดูว่ามีผู้ชาย
เอ่อเอฟ ซี เขาชอบผู้ชาย เขาชอบดูฝอหล่อๆเนาะ
เออให้ที่แบบว่าติดมาในช็อต
ถ่ายให้เห็น เออ เอาใจ เอฟ ซี โดยตรงเนาะ เอฟ ซี สายฝอ อ่าแม่ยอมแม่
ขอเมนูแซ่บๆคืออะไรคะเมนูผัวชาวบ้าน
พักก่อนแม่บาปกรรม อะไรนะพี่ตักเมนูอะไรนะ
เมนูอร่อยคือผัวชาวบ้านค่ะ
พักก่อนแม่เดี๋ยวเกิดมาห่ำเบี้ยวบาปกรรมนะแม่นะ
ไปใส่ค่ะ
หากเธอรู้แล้ว เธอจะซี่กับเขาบอ
แน่นอนค่ะ โนถุงโนแค
แม่เดี๋ยวแม่ท้องแล้วแม่ทำยังไงแม่
ก็คลอดก็คลอดก็คลอดค่ะ
เดี๋ยวคลอดลูกออกมาเป็นหอยสังนะ ชิ้นชิ้นหนึ่งส่งคันกัลยาแม่เอ๋ย เรียบร้อยนะคะ กับ Sky Garden ดูคิวดิ ต้องต้อง book ล่วงหน้านะผู้ชมค่ะ แล้วที่สำคัญฟรีนะจ๊ะ ขึ้นไปก็อาจจะซื้อเครื่องดื่มนิดนิดหน่อยๆหนูหนาวจังเลยอะ